จุดอ่อนของเหล่าบรรดา 5 จักรพรรดิในเรื่องวันพีชจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับก็ไม่รู้จะถูกใจแฟนๆวันพีชหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะเป็นการพูดถึงจุดอ่อนนะครับของเหล่าบรรดา 5 จักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับคือจริงๆแล้วนะครับตัวละครเหล่านี้ถึงแม้จะมีจุดอ่อนนะครับแต่ว่าพวกเขานะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่แบบว่ามีพลังชีวิตที่มันเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะครับก็เลยถึงจะมีจุดอ่อนเนี่ยแต่ไม่สามารถเจาะได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้จะมานำเสนอละกันจุดอ่อนของแต่ละตัวละครนะครับที่เป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชบางตัวเนี่ยเราก็คงไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดมาเยอะแยะแต่เรานะครับก็จะมาพูดคุยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปวันนี้และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยและเราไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันต่อเลยเรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับที่เป็นประเด็นของการที่เรานะครับทำคลิปนี้อย่างชาลอตลินลินนะครับหรือว่าแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับที่พวกเราคุ้นเคยนั่นเองสำหรับผู้ที่มากผัวมากลูกนะครับที่เดินไปไหนนะครับก็สามารถพบเจอผัวเธอกับลูกเธอได้นะครับแบบเต็มไปหมดเลยซึ่งบิ๊กมัมนะครับก็นับได้เลยแหละครับว่าหากนับแค่ตัวละครผู้หญิงในการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับเจ๊แกนั้นก็เป็นคนหนึ่งเลยที่มีความแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับหากนับเฉพาะตัวละครผู้หญิงเท่านั้นซึ่งบิ๊กมัมนั้นนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มาจากยุคสมัยเก่านะครับของการเป็น4จักรพรรดินะครับเพราะว่าเจ๊แกนั้นเคยเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดร็อกมาก่อนนะครับก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละของหนวดขาวนะครับแล้วก็ทางด้านของไคโดซึ่งความสามารถหลักๆของบิ๊กมัมนะครับที่เราเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นความสามารถจุดเด่นของเจ๊แกก็คือพละกำลังความสามารถแล้วก็พลังผลปีศาจแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับบิ๊กมัมก็เป็นคนหนึ่งเลยนะถึงแม้จะมีพละกำลังที่เยอะแต่ก็มีจุดอ่อนนะครับที่มันเยอะมากมายเลยยิ่งตอนล่าสุดของวันพีชนะครับก็มีการเปิดเผยจุดอ่อนของบิ๊กมัมนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่เราขอพูดถึงจุดอ่อนหลักๆก่อนละกันอย่างแรกเลยนะครับก็คือการขาดสติของเธอนะครับเวลาที่เธอเนี่ยหิวเมื่อใดเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะครับของบิ๊กมัมนะครับเมื่อเธอหิวนะครับหรือว่าอยากจะกินอะไรก็แล้วแต่นะครับและขาดสติเธอนั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับซึ่งมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็พลังเยอะนี่บ้าพลังใช่ครับมันบ้าพลังไปในช่วงขณะเท่านั้นแต่มันจะมีช่วงที่บิ๊กมัมนะครับขาดสติซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับจะเป็นช่วงที่บิ๊กมัมนั้นอ่อนแอที่สุดตรงนี้เลยนะครับเป็นข้อเสียของเธอมากๆเลยนะครับในการที่ว่าศัตรูเนี่ยใช้จุดอ่อนตรงนี้นี่แหละในการจัดการบิ๊กมัมก็อย่างภารกิจนะครับในการชิงตัวซันจิมานะครับคาร์บอนเน่แกงเบสนะครับก็ทำการใช้จุดอ่อนตรงนี้นะครับในการช่วยให้ลูฟี่นั้นจัดการบิ๊กมัมคือทำอะไรก็ได้นะครับให้บิ๊กมัมนั้นขาดสติให้มันมากที่สุดนะครับซึ่งเจ๊แกเป็นพวกจุดเดือดต่ำนะครับคือ AIR เนี่ยก็เดือดอย่างเดียวเลยจึงทำให้นะครับมันก็เป็นข้อเสียหลักๆเลยของบิ๊กมัมนะครับหรืออย่างล่าสุดนี้นะครับก็มีการเปิดเผยเลยครับว่า พลังผลปีศาจของบิ๊กมัมนั้นนะครับก็คือผลวิญญาณมันจะต้องมีการเก็บวิญญาณไว้ด้วยนะครับใครงงนะครับก็เหมือนกับว่าเก็บพลังไว้นี่แหละในการใช้แต่ละครั้งนะครับไม่สามารถใช้ได้แบบพร่ำเพรื่อนะครับจึงทำให้บิ๊กมัมในตอนแรกนั้นที่จะจัดการเมาโก้นะครับก็เลยตัดสินใจว่ายังก่อนละกันไม่อยากจะเสียเวลานะครับในการต่อสู้ในครั้งนี้อยากจะไปร่วมต่อสู้นะครับในพวกลานประลองมากกว่า จึงทำให้นะครับเราก็เห็นได้เลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงแกร่งเพียงใดนะครับมากลูกมากผัวอย่างนี้ แต่เจ๊แกนั้นนะครับก็ยังมีจุดอ่อนอยู่นะ ถึงแม้จะเป็น4จักรพรรดินะฮะแต่ที่ผมพูดถึงจุดอ่อนเนี่ยไม่ใช่ว่านะครับถึงแม้ว่าเจ๊แกจะอ่อนแอลงไปนะครับแต่ใครจะมาล้มเจ๊แกง่ายๆ มันไม่มีทางแน่นอนนะครับเพราะไอ้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า4จักรพรรดินั้นนะครับเป็นอะไรที่มันแบบโคตรจะเก่งนะครับแล้วก็มีพละกำลังร่างกายเนี่ยที่มันมหาศาลมากกว่ามนุษย์ปกติ มาต่อที่คนที่ 2 กันต่อเลยนะครับสำหรับหนวดขาวนะครับอดีต4จักรพรรดิละกันเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ตายไปแล้วหนวดขาวนะครับที่นับได้ว่าเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับด้วยหนวดขาวนะครับก็นับได้ว่าเป็นชายที่มีฝีมือระดับใกล้เคียงกับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าความสามารถความเก่งกาจของพี่แกนั้นเป็นอะไรที่มันสุดๆเลย แต่ก็มีจุดอ่อนนะครับที่มันถือว่าเยอะเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องอาการป่วยของหนวดขาว อันนี้จะนับว่าจุดอ่อนไหมผมถือว่าเป็นจุดอ่อนเนาะแต่ก็เป็นจุดอ่อนที่เข้าใจได้นะครับเพราะคนเรานะครับแก่ตัวไปนะครับการที่มีโรคภัยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่มันปกติแล้ว แต่ถึงจะมีโรคภัยก็แล้วแต่นะครับความสามารถของหนวดขาวถึงจะ drop ลงไปนะครับแต่ก็ยังเป็นสิ่งนะครับที่มันเหนือมนุษย์อยู่ดี ดูได้อย่างสงครามมารีนฟอร์ดสิครับที่เหล่าบรรดาพลเรือเอกนะครับรุมแล้วรุมอีกนะครับหนวดขาวเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นอะไรเลย คือมันก็มีเจ็บมีปวดแหละเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการยื้อที่ถือว่าสุดกำลังแล้วนะกับการปะทะนะครับคนระดับ3พลเรือเอกขนาดนั้น ส่วนจุดอ่อนที่2นะครับของหนวดขาวนะครับก็คือเรื่องการรักพวกพ้องนะครับโอเคแหละมันก็คือเป็นข้อดีนะไม่ใช่แบบว่าเป็นข้อเสียอะไร แต่หากมองในมุมนะครับการ manage การจัดการหรือว่าการคุมลูกน้องนะครับโอ้โหการที่ยกคนมาขนาดนี้ในการมาช่วยเหลือเอสนะครับถือว่า มันมองได้2แง่นะจะมองในแง่ของนักบริหารที่ดีมันก็ไม่ใช่เนาะกับการที่เอาคนมาตายเพื่อคนคนเดียว แต่ถ้ามองในแง่นะครับของการที่ว่าทำให้แบบว่าคนมันรักกันสามัคคีอันนี้มันก็มองในมุมดีได้นะครับมันมองได้2มุม แต่วันนี้จะมองในแง่ร้ายแล้วกันเนาะเพราะเรามามองที่จุดอ่อน จุดอ่อนตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดนั้นหนวดขาวนะครับจะต้องสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือเอสนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินไปอ่ะคือการที่กัปตันกลุ่มนะครับจะต้องมาตายนะครับเพื่อช่วยเหลือลูกน้องคนนึงและท้ายๆที่สุดแล้วไม่สามารถช่วยเหลือได้ และปัจจุบันนี้นะครับกลุ่มหนวดขาวก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าขาดผู้นำแบบชัดเจน จึงทำให้นะครับมันก็เป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เนาะกับการมาช่วยเหลือคนคนหนึ่งนะครับในสงครามมารีนฟอร์ดแต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่ามันมองได้2มุมไงถ้ามองมุมดีนะครับก็คือเป็นการช่วยเหลือคนของพรรคพวกของตัวเองนะครับจะทำให้ในทีมเนี่ยก็จะมีความสามัคคีมากยิ่งขึ้น คือในทีมจะพร้อมถวายหัวไงต่อให้อ้วเป็นอะไรนะครับคนอย่างหนวดขาวที่เป็นพ่อเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือตัวเองตลอด มาต่อที่จักรพรรดิคนที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับไคโด สำหรับไคโดนี้นะครับก็จะเป็นบอสนะครับในภาควาโนะนี้นะครับที่ลุงแกนะครับก็เป็นลุงขี้เมาซะเหลือเกินนะครับไปไหนมาไหนก็เมานะครับอันนี้นะว่าเป็นจุดอ่อนได้เนาะเพราะการที่เราเป็นหัวหน้าคนนะครับอยู่ดีๆนะครับจะมาเมาหัวราน้ำแบบนี้ตลอดไม่ได้นะเพราะการคุมลูกน้องเอ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับในการที่ตัวเองเมาคือมันสามารถตัดสินใจผิดได้เวลาตัวเองเมานะครับในการจะตัดสินใจอะไรแต่ก็ยังดีนะครับถึงแม้ว่าพี่แกจะเมาแค่ไหนนะครับความสามารถของพี่แกนะครับก็ไม่ได้ลดทอนไปเลยอย่างตอนที่บิ๊กมัมนะครับเข้ามาโจมตีนะครับไคโดก็ใช้ว่าจะไม่เมาใช่ไหมแต่ก็ยังสามารถนะครับรับมือกับบิ๊กมัมได้นะครับเรียกได้ว่านะครับตอนนี้เหล้านะครับเข้ากระแสเลือดพี่แกไปแล้วแหละครับคือเออานะครับอยากกินอย่างเดียวเลยส่วนจุดอ่อนข้อที่2นะครับของทางด้านของไคโดนะครับที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือการที่เขานะครับเอาคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเขาเยอะๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นการมานะครับเพราะแบบว่าเอ้ยชอบไคโดอยากจะเข้าไคโดเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับในเหล่าบรรดาลูกเรือของเขานะครับก็เป็นคนที่เคยพ่ายแพ้กับไคโดมาไคโดนะครับก็จับเข้าคุกไปนะครับและทำการกล่อมนะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนให้คนคนนั้นเนี่ยกลายมาเป็นพรรคพวกของตัวเองไหนจะเป็นเรื่องนะครับใครแข็งแกร่งกว่านะครับก็จะได้ตำแหน่งที่มันใหญ่กว่าแล้วก็มีการท้าชิงในการเจอกันจึงทำให้นะครับความสามัคคีนั้นมันน้อยเสียเหลือเกินแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีนะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียถึงความสามัคคีมันจะน้อยนะครับแต่กลุ่มนี้ก็จะมีความแข็งแกร่งกว่าปกติเนื่องจากว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีความแข่งขันกันนะครับก็คือคนก็อยากจะสร้างไงก็คือสร้างผลงานให้ตัวเองนะครับให้ไคโดเห็นว่าฉันเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะครับเหมือนการแย่งชิงนะครับตำแหน่ง3ภัยพิบัตินี่แหละที่เราหกล่องนภานะครับต้องการเสียเหลือเกินซึ่งหลักๆแล้วไคโดนะครับก็จะมีข้อเสีย2ข้อนี้นี่แหละครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะเกิดการหักหลังกันไหมในอนาคตปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะมีการหักหลังแล้วนะครับก็ดูแล้วกันว่านะครับไคโดจะสามารถควบคุมได้หรือไม่มาต่อที่คนต่อไปกันต่อเลยนะครับสำหรับผมแดงแชงคูดสำหรับแชงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่านะครับเรายังแทบไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรพี่แกมากมายเลยนะครับจึงทำให้เรื่องจุดอ่อนนะครับหรือว่าข้อด้อยของแชงนั้นแทบไม่เห็นเลยนะเพราะพี่แกก็ดูจะเป็นจุดดีหรือว่าข้อดีไปหมดเลยถ้าจะพูดว่าอะไรคือจุดอ่อนมากที่สุดนะครับอาจจะเป็นที่ว่าพี่แกนั้นไม่ค่อยกะเกณฑ์กับตัวเองสักเท่าไหร่การที่ว่ารักอิสระในท้องทะเลจนเกินไปนะครับจึงทำให้บางทีแล้วอาจจะเกิดผลเสียกับตัวเองมากกว่าโดยการที่พี่แกนะครับใจดีนะครับไปยุ่งย่ามนะครับกับกลุ่มอื่นเช่นการที่พี่แกนะครับมาเตือนหนวดขาวนะครับแล้วก็ตัวเองนั้นมาเสี่ยงนะครับกับการมาหยุดสงครามมารีนฟอร์ดโอเคแหละเราเข้าใจว่าแชงคูดมันเก่งนะครับในเรื่องหยุดสงครามเนี่ยมันก็อยากจะตีอยากท้าไฟได้อยู่แล้วแต่ถามว่าหากเรื่องใดไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับก็ไม่ควรจะไปยุ่งอย่างการที่พี่แกนั้นนะครับทำการไปยับยั้งนะครับทางด้านของไคโดถามว่าจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไมถูกไหมแหละครับคือจริงๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆของตัวเองน่าจะเป็นเรื่องจะดีสักกว่าซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าแชงคูดนั้นก็ไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรมากมายนะครับบวกการที่ว่าเรายังไม่ได้เห็นนะครับการต่อสู้ของเขาแบบจัดเต็มสักครั้งหนึ่ง ก็เลยเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับไม่อยากจะมโนครับว่าพี่แกมีจุดอ่อนนู้นจุดอ่อนนี้เอาตามที่เราเห็นนะครับในเรื่องก็พอโอเคงั้นเราไปที่คนต่อไปสำหรับหนวดดำสำหรับหนวดดำนะครับอีกหนึ่ง4จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งนะครับในเรื่องวันพีซนะครับหลายคนอาจจะมองไปว่าหนวดดำมันมีจุดอ่อนด้วยหรอมันเก่งจะตายไปมีพลังผลปีศาจ2ผลนะจะความเจ้าเล่ห์ความขี้โกงของมันอีกไหนจะลูกเรือนะครับสุดแข็งแกร่งนะครับที่มันช่วงชิงมาโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบครบเครื่องมากๆแต่เรานะครับลองเจาะลึกไปดีๆแล้วนะครับจะเห็นว่าหนวดดำไอ้ตัวเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันเรื่องความประมาทของมันด้วยความที่ว่าพลังมันมาได้มาง่ายๆนะครับกับความสามารถของมันที่มันเยอะเหลือเกินจึงทำให้หนวดดำนะครับก็จะประมาทนะครับในหลายๆ ครั้งเลยนะครับในการต่อสู้เช่นการต่อสู้กับ S นะครับก็จะมีช่วงประมาทอยู่แป๊บหนึ่งหรือในคุกอิมเพลดาวนะครับที่ปะทะนะครับกับแม็กเจอแลนนะครับก็ประมาทเลยนะครับคือหากไม่ได้นะครับทางด้านชิริวเข้ามาช่วยเหลือในตอนนั้นนะครับหนวดดำตายแน่นอนเลยนะครับด้วยความที่พี่แกนั้นคิดว่าตัวเองมีพลังผลยามิยามิสามารถรับนะครับการต่อสู้หรือรับพลังของคนอื่นมาได้นะครับเพราะคิดว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมันแข็งเสียเหลือเกินแต่ด้วยความประมาทนะครับก็เกือบแพ้แล้วก็เกือบตายในคุกเลยนะแต่นั่นก็ได้รับการช่วยเหลือมาหรืออย่างในมารินฟอร์ดนะครับก็คือทำการประมาทนะครับทางด้านของเซนโงคุผู้ที่แข็งแกร่งนะครับระดับจอมพลเรือนะครับขนาดนั้นโดยมั่นใจแหละครับว่าตัวเองนั้นนะครับก็คือแข็งแกร่งพอนะครับโอ้โหเล่นไปท้าไฟขนาดนั้นนะครับดีนะครับเซนโงคุนะครับไม่เอาถึงพี่แกตายซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นจุดอ่อนหลักๆเลยนะครับของหนวดดำนะครับเรื่องความประมาทของพี่แกหากพี่แกนะครับสามารถลบตรงนี้ออกไปได้นะครับเชื่อเลยแหละครับว่าความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ความขี้โกงของตัวละครตัวนี้ก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นมาที่คนสุดท้ายนะครับจักรพรรดิคนที่5อย่างลูฟี่นะครับสำหรับลูฟี่ก็เป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่มีจุดเด่นมากมายเลยนะครับแต่จุดอ่อนก็เยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับความห้าวเป้งของพี่แกนะครับที่ลูฟี่นั้นเป็นคนที่มุทะลุเกินไปคิดว่าตัวเองนะครับไหวนะครับหรือว่าตัวเองนั้นอยากจะเจอกับศัตรูคนนั้นแม้ว่าศัตรูคนนั้นนะครับจะแข็งแกร่งกว่าตัวเองเยอะเลยนะครับแต่ว่าพี่แกนะครับก็พร้อมจะสู้เสมอซึ่งมันก็มองได้2มุมเลยนะข้อดีก็ได้ข้อเสียก็ได้นะครับแต่บางทีแล้วนะครับมันก็จะดูเป็นข้อเสียมากกว่าอย่างการที่พี่แกนะครับรีบสู้กับไคโดนะครับจึงทำให้พี่แกนะครับเจ็บเจียนตายดีนะครับไคโดไม่เอาถึงตายนะครับหากเป็นจักรพรรดิคนอื่นเนี่ยคงเอาถึงตายแล้วแต่ไคโดนะครับต้องการให้ลูฟี่มาเป็นพวกนะครับเลยจับตัวเอาไว้แต่ตอนนี้นะครับลูฟี่ก็เหมือนจะปรับตัวนะครับเรื่องตรงนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับในเรื่องความกังวลตรงนี้ก็เลยลดน้อยลงไปหน่อยแต่มันก็ยังมีอย่างอื่นนะครับเช่นการที่ว่าพี่แกนั้นนะครับเอาตัวเองไปเสี่ยงอยู่เรื่อยนะครับเช่นอยู่ดีๆนะครับก็อยากจะรับพิษของศัตรูมานะครับทั้งที่แม่งก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นที่ตัวเองนะครับจะต้องเจ็บปวดอะไรขนาดนั้นนะครับคือบางทีเนี่ยอยากจะซื้อใจคนอื่นซื้อใจพรรคพวกของตัวเองนะครับก็ไม่ควรเอาตัวเองไปเสี่ยงอะไรแบบนั้นไงมันอันตรายเกินไปหรือการที่พี่แกนั้นรักอิสระเสเหลือเกินนะครับจนทำให้กลุ่มเนี่ยที่มันควรจะใหญ่กว่านี้นะครับมันไม่เติบโตไปขึ้นไปกว่าเดิมนะครับคือควรจะรับคนที่มันเก่งขึ้นมามากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ใจได้นะครับในตัวของลูฟี่นะครับว่าพี่แกนั้นไม่ออกแนวแบบนั้นไงก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าหากมองในมุมนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นจุดอ่อนหรือเปล่ามันก็ยังเป็นจุดอ่อนของลูฟี่นะในเรื่องนี้ และการที่ว่าพี่แกนั้นนะครับได้เหล่าพันธมิตรมาเนี่ยก็ได้มานะครับเพราะพันธมิตรรักพี่แกจริงๆคือพันธมิตรเนี่ยขอมาอยู่ด้วยตอนแรกพี่แกจะไม่ให้อยู่ด้วยนะคิดดูแล้วกันนะครับว่าความที่ว่าพี่แกนั้นรักอิสระเกินไปนะครับมันเลยเป็นข้อเสียที่มากกว่าแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่มี skill พระเอกอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกครับยังไงนะครับลูฟี่นั้นก็สามารถจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนะครับในตัวของเขาไปได้เราก็คงได้แต่ลุ้นได้แต่เชียร์แหละครับว่าลูฟี่จะเป็นอย่างไรในอนาคตโดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นจุดอ่อนนะครับของเหล่าบรรดา5จักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งผมเชื่อเลยแหละว่าถึงแม้พวกเขาเหล่านี้นะครับจะมีจุดอ่อนก็ตามทีแต่พวกเขานะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มันเหนือไปกว่ามนุษย์ปกติอยู่แล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับถึงจะมีจุดอ่อนนะครับแต่ก็ใช่ว่าใครนะครับจะมาเจาะจุดอ่อนของพวกเขาแบบนี้ง่ายๆและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางเลยและอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะวัน2วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับวันพีซตอนล่าสุดมามากกว่าเดิมนะก็เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับอาจจะเป็นประเด็นต่างๆที่เราควรจะจับมาพูดคุยกันก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและใครที่ไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ